การอุชุงกายังคือตั้งกายให้ตรงกายก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ถ้ากายไม่เรียบร้อย ใจก็ กระทบกระเทือนถึงใจของเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้สำรวมกายและสำรวมวาจา คำพูด ช่วงระยะที่เราภาวนานี้ เราก็งดเว้น หยุดชั่วคราวในการทำใดๆทางกาย และในการ จะกล่าวคำใดๆทางวาจา เพื่อเราทั้งหลายจะได้ สอดส่องพิจารณารักษาใจของเรา ให้เกิดความสำรวม คือใจของเราให้รวมเข้าสู่ความสงบ เพราะใจสงบนี่ถือว่าเป็นกำลังใจอันสำคัญอย่างยิ่ง เรียกว่าจิตรวมหรือจิตเข้าสู่ภวังค์หรือจิตเข้าความสงบ ฉันเรียกว่าสมาธิ หมายถึงจิตรวมที่ตั้งมั่นแน่วแน่ สงบอยู่ได้นาน ถ้าเรารวบรวมจิตใจของเราสงบอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ชื่อว่า ความสุขก็ย่อมปรากฏในจิตใจได้นานเท่านั้น แต่จิตใจของเรายิ่งสงบละเอียดสุขุม เท่าไหร่ความสุขของเราก็ละเอียดประณีตเป็นไปตามของความสงบ ความสงบนี้ต้องอาศัย กำลังจากสติ และจากความเพียรพยายาม เพื่อให้จิตนั้นตั้งมั่นแน่วแน่ ด้วยอาศัยความเชื่อความเลื่อมใส ในกิจการงานที่เรากำลังจะทำคือภาวนา ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ เราทำด้วยความเคารพ เราทำด้วยความเลื่อมใส ด้วยความมั่นใจในจิตใจของเรา ที่เราทำจิตภาวนานี้เราไม่ได้คิดทำเอง เราเจริญตามอริยมรรค คือหนทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ที่พระองค์บำเพ็ญมาและพาประพฤติปฏิบัติมา ถ้าเราทั้งหลายทำด้วยศรัทธาความพอใจ เรียกว่าฉันทะ ฉันทิ บาทหรือเป็นฉันทะอิทธิบาท ทำเป็นคุณเครื่องให้เราได้ถึงซึ่งความสำเร็จ ต้องมีองค์ประกอบด้วยมีความพอ ฉันทะความพอใจ ในการภาวนา จิตตะเอาใจใส่ ไม่ส่งจิตไปที่อื่น เอาใจใส่เฉพาะที่เราภาวนา เราระลึกพุทโธพุทโธเราก็เอาใจใส่ในการระลึก ที่สามารถสร้างกำลัง ความระลึกนั้นๆให้ตัดกระแสอารมณ์ภายนอกได้ ไม่เข้ามาก่อกวนจิตใจของเรา ให้จิตใจของเรา รวมแน่วแน่อยู่ใน อารมณ์ที่เราตั้งไว้ ที่เราบริกรรมระลึกพุทโธพุทโธนั่นเอง เมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นแน่วแน่ในพุทโธ พุทโธแล้ว เมื่อจิตใจรวมละเอียดเราหยุดบริกรรมก็ได้ แต่ถ้าหยุดบริกรรมแล้วจิตจะพุ่งไปมีอารมณ์แทรกเข้ามาอีก ก็แปลว่าการบริกรรมของเรายังไม่พอ เราต้องบริกรรมไปอีกจนเมื่อเราวาง ปล่อยวางคำบริกรรมแล้วจิตยังสงบอยู่ ยังละเอียดอยู่ยังมีความสุขอยู่มีอารมณ์เป็นอันเดียว จิตไม่ถอนออก อย่างนี้เราก็หยุดคำบริกรรมได้ คอยสังเกตดูในความรู้สึกเฉพาะในปัจจุบันเวลานั้น จิตของเราละเอียดประณีตแค่ไหนเราก็รู้ ยังมีปิติยังมีความสุขยังมีอารมณ์อันเดียวแน่วแน่ หรือยังมีวิตรึกตรองอยู่ในใจ ส่วนไหนที่เราสังเกตว่ามันเป็นส่วนหยาบเราก็พยายามให้ผ่านอันนั้นไป ส่วนตรึกตรองเป็นอารมณ์ยังหยาบอยู่ยังไม่ถึง ซึ่งขั้นสมาธิจิตสงบอย่างเต็มที่ เราก็ค่อยปล่อยวาง มาตรึกตรองใน อารมณ์ที่ปัจจุบัน เมื่อขาดจากความตรึกความตรองยังมีความ เอิบอิ่มในจิตในใจอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็รู้ว่าความเอิบอิ่มนี้ก็เป็นประเภทแห่งสังขาร สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่แน่นอนมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรยึดไว้ เราไม่ควรพอใจ แต่เพียงเท่านั้นเราพยายามทำลายให้จืดจางในอีก ต่อไปอีก เมื่อเห็นความสุข ที่มีความสุขอยู่ในเวลานั้นคนมักจะไปติดความสุขอันนี้ เราไม่ได้พิจารณา ความสุขที่เกิดขึ้น เป็นเวทนาขันธ์เวทนานี้เป็นอนิจจา ไม่เที่ยงเช่นเดียวกันเหมือนกับปีติเหมือนกับวิตกวิจาร เพราะฉะนั้นเราไม่ควรยึดว่าเป็น ตัวเป็นตนว่าเป็นของตน ไม่ควรยึดมั่น ว่าตนได้ความสุขแล้ว เพราะความสุขประเภทนี้ยังไม่มั่นคงเป็นของชั่วคราว เราก็เฉยในความสุขนั่นเอง เมื่อความสุข เหล่านั้นถูกความจิตใจอยู่เฉยๆ ไม่ทำความปลื้มใจดีใจพอใจในสิ่งเหล่านั้นมันก็คอยจิตคอยละเอียดไปอีก ความสุขอันเป็นอารมณ์หยาบก็ค่อยหายไปหายไป เหลือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ประณีตยิ่งกว่านั้นอีก ผ่องใสโดยเฉพาะ ในอารมณ์อันเดียว เป็นจิตวางเฉย ไม่ติดใดๆทั้งสิ้น เป็นธรรมชาติละเอียดประณีตบริสุทธิ์ นี่ในขั้นของสมาธิ ในขั้นของสติ ที่เราเจริญได้แก่กล้าสามารถ รักษาจิตใจให้อยู่ในความสงบละเอียด ได้ชั่วคราว ในชั่วระยะที่สติรักษาอยู่ได้รับความสงบ ส่วนจะสงบนานเท่าไร จะหลายชั่วโมงหรือกลางวันกลางคืนตลอดเวลาก็ตาม แต่ก็เป็นขั้นสมาธิ ยังไม่ใช่ความสุขที่มั่นคงถาวร เมื่อเราออกจากสมาธิแล้ว ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส สัมผัสสัมพันธ์จากวัตถุภายนอก ก็ย่อมมีความกระทบกระเทือนให้กลับดีใจเสียใจเกิดความ เศร้าหมองใจในตาเห็นได้ยินในรูปนั้นๆแล้วจะเป็นส่วนดีหรือส่วนไม่ดีส่วนกุศลหรืออกุศล จิตยังหวั่นไหว ยังไม่สามารถจะทำความรักษาความบริสุทธิ์ความสะอาดที่มีอยู่ในสมาธินั้นได้ เพราะจิตเป็นสมาธิส่วนสงบนั้นไม่สามารถจะถอดถอนมูลฐานคืออนุสัย อาสวะที่มีอยู่ในจิตใจได้ เพราะฉะนั้นความสุข ที่เกิดขึ้นความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสในจิตใจจึงกลับกำเริบขึ้นได้ ท่านผู้ปฏิบัติได้ สมาธิอย่างแน่วแน่แล้ว ท่านพิจารณา ในระหว่างที่จิตสงบกับจิตไม่สงบทำไมถึงต่างกัน มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ในระหว่างตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส เมื่อท่านพิจารณารูป ทำลายรูปเห็นรูปแจ้งประจักษ์ว่ารูปปังอนิจจัง รูปก็ไม่เที่ยง พิจารณาเห็นรูปสภาวะธาตุสภาวะธรรมไม่ควรยินดีไม่ควรยินร้าย ไม่ควรหลง เพราะเป็นของอยู่ชั่วคราว ผู้ปฏิบัติพิจารณาเห็นรูป อย่างนี้เรียกว่าเจริญวิปัสสนา ในเบญจขันธ์มีรูปขันธ์เป็นต้น เมื่อเห็นรูปชัดตามความเป็นจริงแล้วสามารถจะถอดถอน อัสมิมนะอันตัวอนุสัยอหังการมมังการที่เกิดเข้าใจผิด ย่อมสร้างอริยมรรคคือองค์ปัญญาสัมมาทิฏฐิให้มีความ เห็นอันถูกต้อง แจ้งชัดให้บริสุทธิ์แก่กล้าขึ้นมาตามลำดับ จิตมีความเห็นตรงตามธรรม ตั้งอยู่ในไตรลักษณ์เรียกว่าอนิจจตา ทุกขตาหรืออนัตตา ในรูปเหล่านั้นมีทั้งอนิจจังเห็นทั้งทุกขัง เห็นทั้งอนัตตา พร้อมด้วยลักษณะทั้งสามไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อจิตยอมรับธรรมส่วนนี้เห็นความจริงแล้ว ส่วนอนิจจังความไม่เที่ยงของรูป ก็เกิดความสลดสังเวชใจที่เราหลงยึดมั่นสำคัญหมาย ว่าเป็นตนเป็นของของตนหรือตนได้ตนมี ที่เรียกว่าภพคือตนได้ตนมีอยู่ที่ยึดมั่นก็ถูกทำลาย ตนดีตนมีความสุขความเห็นในส่วนนั้นก็ถูกแก้ไขปลดเปลื้องเห็นสภาวะธาตุสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ล้วนแต่เป็น สิ่งที่เป็นอนัตตา ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราควรไปแบกไปหามไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อจิตปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นแล้ว ความสำคัญเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนตนได้ตนมีเป็นตัวภวะ ตัณหาก็ถูกทำลายไป เมื่อภพคือภวะตัณหาถูกทำลายภพดับแล้ว ชาติก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ดับ เมื่อชาติดับชราพยาธิมรณะก็ดับ ความทุกข์ที่ซึ่งเป็นวัฏฏะที่เคย หมุนเวียนมาตลอด ก็ถูกทำลายไป เมื่อเรามารู้พบ ความเป็นความมีของตนพร้อมด้วยไตรลักษณ์ที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างแจ้งประจักษ์แล้ว อวิชชาในภพถูกทำลายไป เมื่ออวิชชาถูกทำลายวิชาเกิดขึ้นแล้ว สังขารในภพก็ถูกทำลายไป อวิชชาในชาติก็ถูกทำลายไปสังขารในชาติที่จะปรุงแต่งต่อไปอีกก็ถูกทำลายไป ชราพยาธิมรณะก็ถูกทำลายไป เพราะอวิชชาดับ นี่เพราะฉะนั้นอวิชชาไม่ใช่เรียงมาตามลำดับเหมือนกับเราเรียน สูตรอย่างนั้นถึงภาคปฏิบัติแล้ว เรายกอวิชชาแก้วิชาเช่นว่าเราไม่รู้จักผมหลงยินดีในผมก็เราก็อวิชชามันก็ตั้งตัวในผมขึ้นมาแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาไปต่อลำดับเมื่ออวิชชามันตั้งตัวได้แล้ว อวิชชาในขนในเล็บในฟันในหนังในเนื้อในเอ็นในกระดูกมันตั้งตรงไหนก็ได้ หรืออวิชชาตั้งขึ้นเราไม่รู้จักเวทนาก็เป็นปัจจัยเกิดสังขาร เราไม่รู้จักสัญญาเราไม่รู้จักวิญญาณเราไม่รู้จัก นามรูปก็ล้วนแต่เป็นปัจจัยอาศัย ให้ทุกข์เกิดทางนั้น เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาให้รู้รูปเวทนาสัญญาสังขารจึงเป็นมรรคเพื่อประหารกิเลสตัวอวิชชา อวิชชาสวะ ภวาสวะ หรือทิฏฐิสวะ เครื่องดองอยู่ในจิตใจของเรา ถูกทำลายไปทำลายไป วิชาก็เกิดขึ้น สังขารก็ดับวิญญาณก็ดับนามรูปก็ดับ ความแจ้งประจิงเหล่านั้นดับแล้ว ความสงบของจิตซึ่งต่างจากสมถะ สมถะนั่นความสงบชั่วคราว ส่วนความสงบของวิปัสสนาที่ถอนกิเลสออกหมดแล้ว ไม่มีกำเริบ จะยืนเดินนั่งนอนเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้นรสอะไร สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะมาหลอกลวงจิตใจที่มันเห็นอริยสัจความจริงในข้อนี้ให้หวั่นไหวได้ ให้กระทบกระเทือนได้ ไม่มีสิ่งใดไปหลอกจิตอันนี้ได้ เมื่อก่อนนี่หลอกได้เพราะอะไรเพราะมันยังไม่รู้ ผ่านไปโดยฉลังอุเบกขา คืออุเบกขาใน ทวารทั้งหก ในธรรมารมณ์ทั้งหก คือรูปารมณังวาสัทธารมณังวาสัต กันธารมณังวารสารมณังวาโพธพารมณังวาธัมมารมณังวา อารมณ์ทั้งหกส่วนอารมณ์ดีท่านก็เฉยอารมณ์ไม่ดีท่านก็เฉยจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม เพราะไม่มีประโยชน์ ล้วนแต่เป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามฝึกหัดอบรม เมื่อจิตได้สงบขั้นนี้แล้วเป็นสงบที่แน่นอนมั่นคงถาวรทุกอิริยาบถไม่มีกำเริบกลับให้จิตนี้เศร้าหมอง ขึ้นมาอีกได้ ไม่เหมือนความสงบที่เราเข้าสมาธิเข้าองค์ฌานที่ได้ความสงบแต่เพียงแต่สติเข้าไปคุม ครองรักษาไม่ให้สิ่งเหล่านั้นกำเริบ ส่วนปัญญาก็เพียงแต่พิจารณาส่องทางให้เดินไปถึงความสงบเท่านั้น ไม่ได้ละกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดไปตามลำดับ ส่วนวิปัสสนาปัญญานั้นประหารกิเลสตั้งแต่เบื้องต้นตามลำดับลำดับจนสิ้นเชิง เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรพยายาม ตั้งใจประพฤติปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ไม่เหลือวิสัยเพราะความจริงนั่นปรากฏอยู่ตลอดเวลาให้เรา รู้เราเห็นแต่จิตใจของเรานั้น ยังอ่อนต่อการ รู้ความจริง ยังไม่แก่กล้าเรียกว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า คือสัทธินทรีย์ศรัทธาของเราก็ยังอ่อน วิริยินทรีย์ความเพียรของเราก็ยังอ่อน สตินทรีย์สติของเราก็ยังอ่อน สมาธินทรีย์ สมาธิของเราก็ยังอ่อนปัญญาของเราก็ยังอ่อน จึงพอจะได้สงบบ้างไม่สงบบ้างสบายบ้างไม่สบายบ้าง แต่ถ้าเราสั่งสมอบรมทำ เสมอทุกวันทุกวันค่อยมี ความรู้ความเข้าใจอันตรงถูกต้องค่อยแก่กล้ามีศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป จนสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วสามารถที่จะถอดถอนสิ่งที่อุปสรรคขัดข้องเรียกว่ากิเลสได้สิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำให้ดี เจริญปฏิบัติตาม อาศัยความไม่ประมาท คงจะประสบพบเห็นความสุขความเจริญบรรยายมาสมควรแก่เวลายุติเพียงเท่านี้จากนี้ไปให้ภาวนาต่อไปอีกจนกว่า จะได้สมควรแก่เวลาแล้ว ค่อยเลิกพร้อมกัน